ต่อมา is เป็นอะไร
Verb ครับ
คำว่า my เป็นอะไรดี my แปลว่าของฉัน
คุณครูขา
SC
เดี๋ยวปูนอย่าเพิ่งค่ะ
คุณครูขา
เพื่อนเฉลยอยู่ปูนอย่าเพิ่ง SC ดังนั้น R เท่ากับอะไรคะ
R เท่ากับ S ครับ
โอเค R เท่ากับ S แสดงว่าข้อนี้ตอบว่า
วิค
พูดตามพี่ which
วิช
โอเค W H I C H นะคะ which นะคะ โอเค which นะ ถูกต้องนะคะ BM แล้ว BM ได้เต็มด้วย ปูนว่าไงน้องปูน ปูนคะว่าไง
หนูขอออกกันนะคะ บ้านหนูฝนตกหนักค่ะ
ฝนตก <laughs> โอเค ปูนออกได้เพราะปูนได้เต็มค่ะ ปูนเจอกันนะน้องปูน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ต่อมาข้อที่3เห็นไหมฝนตกหนักแสดงว่าบ้านพี่เนี่ยน่าจะใกล้ตกมากๆแล้วเหมือนกันนะ ตอนนี้มันตกแบบน้อยๆอยู่ ต่อมาข้อที่3ต่อนะคะ น้องเติร์ดครับ teacher เป็นคนไหมครับ
เป็นครับ
เป็นคนนะ ต่อมา we เป็นอะไรคะ
We เป็น subject ครับ
ต่อมา verb ข้อนี้คือ
Have met
เยี่ยมมาก
ครับ
ต้อง have met นะครับ met เป็น verb ช่องที่3เนาะ ต่อมาครับ ต้องการ r เท่ากับอะไรครับ
ต้องการ R เท่ากับ O ครับ
โอเค เป๊ะเวอร์ คำนี้ตอบว่า
ตรงนี้
อะไรดีครับ
ตอบว่า whom ครับ
เก่งมาก whom ครับ จื๊บไปต่อ น้องกล้าวครับ coffee เป็นคนไหมครับ ก้าวครับ
ไม่เป็นครับ
ถูกต้อง ต่อมา I ทำหน้าที่เป็นอะไร
Subject ครับ
ต่อมา boss ทำหน้าที่เป็นอะไร
Verb ครับ
แสดงว่าต้องการ R เท่ากับ
O ครับ
แสดงว่าข้อนี้หนูตอบว่าอะไร
With
วิทย์ถูกต้องครับ เก่งมาก ไปต่อ แตงโม ปิดท้ายพี่หน่อย friend เป็นคนไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นคนเนาะ play เป็นอะไร
เป็นวีค่ะ
ต่อมาเกมเป็น
โอค่ะ
โอเค ต้องการ R เท่ากับ
เอสค่ะ
ข้อนี้ตอบว่า
ฮูค่ะ
โอเค เก่งมากค่ะ แตงโม โอเค เด็กๆ ดูซิ 1-5 เซตนี้เป็นเซตที่มีคนเต็มมากที่สุดด้วย แต่น้องที่ไม่ได้เต็มน้องดูซิว่ามีข้อไหนสงสัยไหม ถ้าไม่สงสัยพี่ขอหัวใจดวงหนึ่ง เซตนี้น่าจะเป็นเซตส่งท้ายของวันนี้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ